สวัสดีครับ พวกเรา Last4Ever Studio กับรายการ OneOkBoX และสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมาแกะกล่องรีวิวกับ SDW Hero War Horse เป็นตัวที่ 7 แล้วนะครับของลาย SDW Hero ซึ่งดูจากหน้าปกกล่องเนี่ยก็เป็นม้าศึกของโนบุนากะแน่นอน แต่ผมว่าเอาจริงๆแล้วก็น่าจะขี่ได้หมดแหละครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่โนบุนากะหรอกในลายของ SDW Hero หรือจริงๆ น่าจะเหมือนกับตัวมอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านี้ครับในชุดของ SD 3ก๊กเนาะที่ทางบันไดได้ทำออกมา ก็ตัวไหนก็ขี่ได้หมดครับ แค่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เอาทุกตัวขึ้นไปนั่งขี่ได้หมดเลย ซึ่ง เจ้าม้าศึกในตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่แตกต่างกันมาก แค่เปลี่ยนดีไซน์จากมอไซค์มาเป็นม้าเฉยๆแต่ว่า สวยดีนะ ถ้าทำออกมาเป็นม้าแล้วมันดูเข้ากับบรรยากาศเซนโกคุหรือบรรยากาศการรบสงครามที่ใช้ดาบมากขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะออกมาแล้วเป็นยังไง โอเค ก่อนที่จะไปแกะกล่องรีวิวกันนั้นฝากทุกคนกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Last4Ever Studio ของเราด้วยนะครับ โอเคครับนั่นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกับเจ้า SDW Hero War Horse กันเลย ไป ก็แกะกล่องประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ SD World Hero War Horse สำหรับส่วนตัวผมจากที่ได้ลองประกอบเนี่ยประกอบง่ายนะแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากแล้วก็ไม่มีสติกเกอร์ให้กวนใจด้วย สำหรับผมว่าผมชอบตัวยานพาหนะที่เป็นม้ามากกว่ามอไซค์เนาะที่ทำออกมาก่อนหน้านี้ในลายของสามก๊กแต่แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบบางคนอาจชอบมอไซค์มากกว่าม้าก็ได้แต่ก็ไปเลือกเก็บเอาละกันแต่ส่วนตัวผมว่าม้าดูเข้ากับบรรยากาศเซนโกคุหรือการรบสงครามแบบนี้มากกว่าเนาะ ส่วนเรื่องการ เอามาเล่นกับตัวหุ่นของลาย SD World เนี่ย จากที่ดูแผงประกอบแล้วเนี่ยคิดว่าเล่นได้หมดนะไม่จำเป็นต้องเป็นโนบุนากะตัวเดียวนะเดี๋ยวผมลองเอามาเล่นกับตัวสามก๊กตัวนี้ดู กวนอูก็มาขี่ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นโนบุนากะตัวเดียว แล้วผมคิดว่าในลายของ SD World ทั้งหมดหรือ SD World Hero สามก๊กหรือเซนโกคุพวกเนี้ยสามารถเอามาขี่เจ้าตัว War Horse ได้หมดเลยนะ ไม่น่าติดปัญหาอะไร และยิ่งมี War Horse เยอะๆเนี่ยผมว่าเอามาทำเป็น กองทัพเนี่ยน่าจะโคตรสวยเลยแหละก็ลองไป เลือกเก็บสะสมกันดูเนาะสำหรับใครที่ชอบแนวเซนโกคุ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบ SD World Hero เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Last4Ever Studio ของเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมอีกเรื่อยๆเนาะ และสำหรับ ข้อเสนอแนะติชมหรือคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย สามารถพิมพ์พูดคุยได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับจะได้เอามาปรับปรุงพัฒนาช่องของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ และสำหรับใครที่อยากเห็นตัวไหนมารีวิวหรืออยากรู้ข่าวสารของเล่นใหม่ๆหรืออยากพิมพ์พูดคุยเกี่ยวกับของเล่นเนี่ย สามารถมาพิมพ์พูดคุยได้ที่เพจ Facebook ของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ ที่ใต้คลิปนี้เลยเนาะเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับจะได้ รู้ความต้องการของแต่ละคนเผื่อเราสามารถนำมารีวิวให้ดูได้เนาะ โอเคครับและสำหรับคลิป OneOkBoX คลิปต่อไปเราจะมา Unbox and Review ของเล่นอะไรกันนั้น เจอกัน